Last player standing.
I have the spike.
โอ้ยเฮียนี่กากกูว่าแพ้3 2 1
ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูนะครับทุกคนว่ามันจะไปตกตรงไหน ผมจะยิงไปประมาณ1หลอดครึ่งแล้วกัน น่าจะตกแถวนี้แหละ
I have the spike. Revealing area. Spike drop.
I have the spike.
อุ้ย
Found them.
อุ้ยจะตายเฮ้ยเพื่อนโหดจังอะ
อะไรมึงอะไรมึง
ไอ้ยิง
พูดอะไร
You know, from the front.
คนไทยด้วยวะ
One enemy remaining.
ไม่ได้ออกไปเป็นแตกเลยวะทุกคน
Last player standing.
I have the spike.
โอ้ยเฮียนี่กากกูว่าแพ้3 2 1 3 2 1
30 seconds left. One enemy remaining.
3 2 1
10 seconds left.
Spike planted.
เขาว่าเปล่ากว่าทุกคน ไม่เป็นไรครับ ขอโทษ
Right side, right side.
Don't worry.
ว่าเราขางเลยหมดกำลังใจเล่นเลยครับทุกคน ไม่เป็นไร
Can I get a drop?
ผมจะ drop ให้เขาอ่ะมันจะไม่กากนะ
โอ้ยเฮียซื้อมาทำเฮียอะไรอะ
เขาเป็น toxic หรือเปล่าเนี่ย
Last player standing.
โอ้เอ้ยยิงไม่โดนหัวเลยอุ้ยคนนี้มันเล่นแต่ปืนนี่ครับตัว
Thanks.
เจ๋งดีเจ๋งดี <laughs> ยิงอะไรผม
Clean.
Got the spike.
One enemy remaining.
เมื่อกี้ยิงไม่โดนสักหัวเลยพยายามแถบแล้วนะครับทุกคนปังปังปังไม่โดนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันคนนี้เขามี Vandal นะแต่ว่า
30 seconds left.
ไม่ใช่ครับทุกคน ไม่มีขวานเนี่ย
Spike planted.
อุ้ยมาทาง short ว่ะ เรียบร้อย หนึ่งนัดติดหัว ดูเราก็อยู่ไหน
Wow.
สุดยอด <laughs> คนนี้อย่างเจ๋งอ่ะ
Damn right we're crushing it.
Gun here.
No chance.
อุ้ย เกือบตาย
One enemy remaining.
อ่า
นิด
One enemy remaining.
อุ้ย เมื่อกี้ผมดูแมปอยู่ ดูแมปพอดีไม่ได้ดูจอครับผมชอบเป็นอย่างนี้อ่ะดูแต่แมปแล้วก็เขาชอบโผล่มายิงตลอดเลยผมก็เลยโดนแบบนี้เรื่อยๆเลย อยู่ข้างล่างเนี่ย เจ็ด ลูก
Last player standing. One enemy remaining.
ถือว่าโอเคละเมื่อกี้เล่นดีนะครับถ้ากระสุนไม่หมดน่าจะฆ่าได้แล้วนะนิดเดียวเองอะเลส แต่ทีมเราชอบไม่ค่อยเก็บบอมต้องเอามาให้ละ
อะไรมึงอะ ReaLLY Kung อยู่โยนให้กูมึงบ้าไปไหนเวน
มึงคิดว่ามึงจะที่หนึ่งเหรอไอ้
เห็นไหม
ReaLLY Kung
นะ
เออเรลลี่คุง
โดนด่าอีกแล้ว
ไอ้จริงคุงไอ้จริงคุง
The best of the best, and we still forget the spike.
ถ้าผมทำอะไรผิด อ๋อ ผมอุตส่าห์ชมเขาอะโดนเขาด่าอีกแล้วครับทุกคน ไม่มาด้วยกันนะครับเนี่ย หรือว่าผมจะปิดไมค์พวกเขาดิ เขาคงไม่รู้ว่าผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ อยู่ดีๆก็โดนด่าหมดเลยแต่ผมถือบอมเองแล้วกันครับ นายแน่เป็นเพื่อนเรานะเราอยู่กับนายแล้วกันเราอยู่กับเขาไม่ได้เขาด่าเราอุ้ยสวย
Revealing area.
อุ้ยเกือบไป ถือเองถือเองเดี๋ยวผมโดนด่า <laughs> ก็บอมโยนให้ก็โดนด่า ผมผิดอะไรอ่ะนี่ครับทุกคนถ้ายิงเข้าไซส์
Biggie Sova.
นี้น่าอยู่ประมาณ ที่3อันที่4อันที่4แล้วก็ยิง1ครึ่ง นี่
Revealing area.
จริงนี่ไงถึง ไซส์พอดีเลย เจ๋งปะ
One enemy remaining. Last player standing.
เต็มหน้าเลย จะยิงสแกนแน่
Revealing area.
นี่ไง
There they are.
เยลลี่
One enemy remaining.
ใช่ครับเดี๋ยวโดนด่า ไม่อยากโดนด่าเลี้ยว โอ้
Spike planted.
หัวเดียวน็อกเลยผม เราดูคนนี้ดีกว่า
One enemy remaining.
นี่ไง ดูดิ หมดแล้วหมดแล้วเพื่อน
Bomb buddy out.
ผมกดมาคนเดียวแล้วเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าผมเล่นแรงแล้วผมเจออย่างนี้ผมเครียดอยู่นะเนี่ย
You better run, Sova.
ถ้าสมมุติว่าผมอยู่ที่สุดท้ายอ่ะคงโดนด่าด้วยนะครับ
Revealing area.
ดีนะผมยังพอคิวได้อยู่นะ โอ้โห
Standing. Flawless.
พอเลส <laughs> ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
One enemy remaining. Spike planted. Last player standing.
สวย ReaLLY Kung
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ counter bro not counter why you PC not counter to piece to defuse.
ผมขอโทษผมขอโทษ
Match point.
เพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วย
Stay down.
Last player standing.
โอ้โห สะบัดยังไวเลย
Spike planted.
พุ่งไป <laughs> เขาสะบัดไวมากเลยอ่ะ อันนี้เขาพูดดีกับเราแล้วนะ ชิว เข้าแต่ A เนาะ
Knock 'em out.
อ้าว กำลังจะ drop โทษครับ ก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
Revealing area. Shock dart. Shock dart.
เข้าเองละ
Spike planted. Last player standing.
โอ้ เข้าแต่เอครับ
Deploying drone. Right here.
อุ้ย โอ้
Revealing area. I am the hunter! Found them.
Right side Jett right side right side behind you.
30 seconds left. Last player standing.
โอ้ยเฮียเนี่ยสัตว์
Spike planted.
กูว่าแพ้ ไม่มีไซส์หมด
One enemy remaining.
โอ้ ย
One, we can do it.
ผมโดนอีก แล้ว ทำอะไรก็ โดนนะครับทุกคน
Can I get a drop?
ลองคิดดูนะถ้าผมอยู่ที่โลขนาดนั้นจะโดนอะไรมั่งดีนะผมยังพอยิงได้อยู่ครับ งั้นโดนเละกว่านี้นะ หมายถึงโดนดาวเหรอ ใช่ <laughs>
Clean. Revealing area.
One more really.
One enemy remaining.
อ้า
B B B และ go go.
ยิงไม่โดนหัวอ้า
You got it. Go Jett. Yeah. พันติ่งพันติ่ง
เห็นได้
Spike planted.
ข้างในอยู่ข้าง ใน
Behind wall, behind wall, behind wall.
ข้างในข้างใน
Fire in the hole!
Upper.
Last player standing.
สวย
GG.
โอเคทีม
Oh, was that important?
Defenders win.
โอเคครับถ้าสมมติไม่ด่ากันนะ ผมว่าโอเคเลยอะ แต่เขาคงเล่นๆแหละครับทุกคน เดี๋ยวดูสิ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับทุกคน 20 คิว แต่ก็โดนด่าเละเหมือนกัน แต่หลังมาก็ไม่ด่านะ บ๊ายบายครับทุกคน พักละ ไม่ไหว